สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า วันนี้ก็ ทำอาหารสองอย่างอีกแล้ว ป๋ายังอยู่บ้านอยู่ ลุงก็ไปทำงานละ มาทาน อาหารแปลกๆกันจ้ะขนมปังร้อนๆ วันนี้เขาจะทานอาหารแขกจ้ะนี่ เนื้อแกะเนื้อแพะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่พี่ตู่ไม่ทานเขาด้วยหรอก ทานกับขนมปังแบบ ขนมปังปิ้งร้อนๆนี่ เห็นไหม อุ้ยร้อน มองไม่เห็นหรอกเนาะอ่ะ เนี่ยเขาทานกันแบบนี้เนี่ย ไม่มีผักนะ จะเอาเนื้อเนี่ย ล้มมาหน่อยนึงอ่ะนี่ เห็นไหมอ๋อ โอ้ยหนอตะแคงไปอีก ขออภัยโทษด้วยนะอยากให้เพื่อนๆเห็น เนี่ยเอาเนื้อเนี่ยตักเข้าไปในนี้นี่ นะ แล้วก็ซอส ซอสเขาอร่อยพี่ตู่ชิมแล้ว เดี๋ยวพี่ตู่ เบาไฟ เนี่ยแล้วก็ใส่ลงไปในนี้เนี่ย เห็นไหม เขาจะชอบชอบเนื้อเยอะๆก็ใส่เนื้อลงไปเยอะๆ ไหมเนี่ย ธรรมดามันต้องใส่ให้เต็มเห็นขนมปังอย่างนี้นะฮะ จะบอกให้ ใส่เนื้อได้จุก เห็นไหมจ๊ะ น่าทานไหมเอ่ย ทานอาหารแขกวันนี้ พี่ตู่ก็ทำได้ นี่ นะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟให้ป้าป่าแล้วเดี๋ยวอาหารพี่ตู่ก็ เหมือนเดิม เดี๋ยวพี่ตู่ใส่นี่ให้ค่อยหน่อยนึง เนี่ยอร่อยเนี่ย เขาเรียกชวาลัมอะ ชวาลัมอะ เนี่ย เนื้อแกะเนื้อแพะอะไรนี่แหละ พี่ตู่ไม่ชอบอยู่แล้วเพราะมันมีกลิ่นไงแต่ฝรั่งก็ชอบกันเนาะแขกก็ชอบ นะจ๊ะ พี่ตู่ก็จะไปเสิร์ฟแล้วจ้า เนี่ยขนมปัง เราต้องผ่ามันมีเครื่องย่างอยู่เพื่อนๆนะจ๊ะ อาหารสองอย่างจ้า เดี๋ยวค่อยมาดูอาหารพี่ตู่นะจ๊ะว่าจะทานอะไรเอ่ย เพื่อนๆจ้าพี่ตู่ก็ไปเสิร์ฟป้าป๋าแล้ว นี่ไง อาหารพี่ตู่ก็ไม่มีอะไรหรอกเนี่ย เหมือนเดิม เหลือสุดท้ายมะละกอ ตู่ก็ตำซั่วไป นะจ๊ะ ใครจะว่าพี่ตู่เอ้ยทำคลิปเหมือนซ้ำเหมือนเดิมก็ของของแซ่บของอร่อยเนาะนี่ อากาศมันร้อนเราก็ต้องกินอย่างเงี้ย อะไรง่ายๆอย่างเงี้ย บ้านพี่ตู่ฮอลแลนด์มันไม่มีตลาดขายอย่างเพื่อนๆที่เมืองไทยอ่ะอยากกินอะไรก็วิ่งไปซื้อ พี่ตู่ต้องทำเองนะจ๊ะ เนี่ยตำซั่ว ปลาร้า นี่แหละของพี่ตู่ล่ะ หิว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  เย็นแล้วเนี่ย ผักแอมก็ นี่แหละ ผักชี ไม่วันนี้ไม่ผักมากมายหรอก พี่ตู่ชอบที่สุดก็คือผักชีผักชีอีสานพูดงี้ดีกว่าเนาะ ง่ายๆผัก นี่ ทานกับ ตำซั่ว ผัก แซ่บแซ่บ หิว ร้อนร้อนเดี๋ยวจะ อุ้ยไม่ได้ทานแค่อย่างนี้อย่างเดียวนะ ทำไก่ย่างไอไก่ทอดเนี่ย ไก่ทอดแซ่บๆเนี่ย ไหม วันนี้ไก่แซ่บแซ่บ มานะมานะเพื่อนเพื่อนเพื่อนจ้า มาทานด้วยกันจ้า นี่ มันจะได้เข้ากัน น้ำปลาร้า เห็นไหม ไก่ แซ่บแซ่บ ฝีมือพี่ตู่ล้วนๆ ปีกใหญ่ๆวันนี้ วันนี้หมักแบบทำแบบไทยๆ ไม่บาร์บีคิวแล้ว นี่เป็นไงจ๊ะ แซ่บบอ อร่อยอร่อยนะจ๊ะ โอ้ย มาทักทายกันหน่อย เนี่ยพี่ตู่โดนแดดเนี่ย ยังไม่ได้ไปเมืองไทยอีกสามเดือนจะไปนะนี่ ตัวเองดำไปหมดเลยนะ แก้มไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่เหมือนเดิมนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ ส้มตำจ้าตำซั่วตำซั่ววันนี้ น้ำจะเยอะตำซั่ว แล้วก็ ไก่ทอด แซ่บเหมือนเดิม แก้มพี่ตู่ไหม้เลยแดด เดี๋ยวพี่ตู่ชิมสิ วันนี้ใส่ ใส่มะเขือมะเขือเหนียวเหนียวมะเขือขึ้น นะนี่ อืม อืม แซ่บแซ่บ กิน อืม เพื่อนจ๋า หัว หัวพี่ตู่ขาด แซ่บแซ่บ ใส่มะเขือก็คืนด้วย มะเขือคืนเหนียวเหนียวอ่ะ อืม มะเขือคืน อืมอืม ไก่ ไปละหิว มา มาทานตำซั่วด้วยกัน อร่อย อร่อย สุดยอด อร่อยเหมือนเดิม โอเคนะจ๊ะ ตุ๊กก็ขอไปทานส้มตำก่อนนะจ๊ะ ฝากคลิปนี้ไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ วันนี้ทำอาหารสองอย่างจ้ะ ดูคลิปกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย โอ้